วันนี้มาดูเรื่องของแอป TikTok ถือได้ว่าปีนี้เป็นปีทองของแพลตฟอร์มแอป TikTok กันเลยทีเดียว ประสบความสำเร็จเกินคาด กลายเป็นเว็บที่มีผู้ใช้งานบนเว็บมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา โดยเว็บระบบเครือข่ายเน็ตเวิร์กชื่อดังอย่าง Cloudflare ได้เผยสถิติ สิบ อันดับเว็บในโลกอินเทอร์เน็ต ที่มีคนใช้มากที่สุดหรือเยอะที่สุดติดมาเป็นอันดับหนึ่ง นั่นก็คือ ติ๊กต็อก ดอท คอม ซึ่งได้โค่นตัวพ่ออย่าง กูเกิล ดอท คอม ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วมีบางคนสงสัยว่า เฟซบุ๊ก ดอท คอม ล่ะ อยู่ลำดับที่เท่าไหร่ ตามผมไปดูกันเลย หากคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับคุณ อย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์กับคนที่คุณรัก กดแชร์กับคนที่รักคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ